กลับมาดูที่บ้านเรากันบ้างนะครับแหมเปิดไม่เปิดอันนี้พูดถึงโลกยุคปัจจุบันก็เป็น borderless กันไปแล้วคือแทบจะเรียกได้ว่าพรมแดนมันหายไปเยอะทีเดียวนะครับเพราะเพราะว่ามีความเป็นออนไลน์มีการเดินทางระหว่างกันเยอะมากขึ้นแล้วที่มาพร้อมๆกันครับนั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าตัวแพลตฟอร์มที่ข้ามประเทศอ้าวถ้าเกิดว่าบริษัทนี้ครับมีการประกอบธุรกิจการทำกิจกรรมในประเทศไทยแต่เขาไม่ได้มีบริษัทลูกไม่ได้มีบริษัทตัวเองมาตั้งอยู่ในประเทศจะไปเก็บภาษีเขายังไงทั้งๆที่คนไทยต้องจ่ายเงินให้เขานะครับเรื่องนี้หลายประเทศก็ประสบปัญหาแบบเดียวกันครับไม่ได้มีบริษัทมาตั้งเอาไว้แต่ว่ามีธุรกรรมมีธุรกิจที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคนไทยต้องจ่ายเงินให้มีรายได้จากประเทศไทยเพราะฉะนั้นทำยังไงจะเก็บภาษีตรงนี้ได้ครับให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสมกับที่มีการประกอบธุรกิจหรือว่าการทำธุรกิจภายในประเทศอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับเราคุยกันนะครับว่าอันแบบเนี้ยจะต้องทำยังไงบ้างครับ ก็เป็นประเด็นที่หลายคนก็ถกเถียงกันมานานนะครับจะเก็บได้ไหมจะเก็บยังไงบ้างล่าสุดครับอธิบดีกรมสรรพากรนะครับคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสก็บอกว่าทางกรมสรรพากรครับไปลงนามสนธิสัญญาภาคีสมาชิกเพื่อร่วมบริหารภาษีระหว่างประเทศนะครับก็มีหนึ่งร้อยหกสิบประเทศนะครับอย่างญี่ปุ่นฝรั่งเศสเยอรมนีออสเตรเลียครับก็ให้กรมสรรพากร คือแต่ละประเทศเนี่ยก็สามารถส่งข้อมูลบริษัทจดทะเบียนในประเทศตัวเองมาให้ทางกรมสรรพากรนะครับแล้วก็เอามาประเมินภาษีที่ต้องจัดเก็บกรณีที่บริษัทต่างชาติครับเปิดให้บริการแพลตฟอร์มในประเทศไทย ซึ่งวิธีแบบนี้ก็จะเป็นการอุดช่องโหว่ครับในการบังคับใช้ตัวพรบจัดเก็บภาษี อี-เซอร์วิส นะครับหรือว่าการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากแพลตฟอร์มดิจิทัลจากต่างประเทศที่คืออย่างที่บอกเขามาทำธุรกิจมีการทำกิจกรรมในประเทศไทยแต่ไม่มีบริษัทลูกในประเทศไทยครับแล้วก็ต้องมีรายได้จากค่าบริการตั้งแต่ หนึ่งล้านแปดแสน บาทขึ้นไปต้องยื่นจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มในไทยเพื่อเสีย แวต นะครับในอัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเสนอไปที่สภาผู้แทนราษฎรครับจะได้มีการบังคับใช้ดังนั้นกรมสรรพากรก็เลยไปคุยไปดูซิว่าประเทศที่มีการจัดเก็บภาษีจากให้ผู้ให้บริการต่างประเทศแล้วก็กลุ่มองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนานะครับก็กลุ่ม โอ อี ซี ดี นะครับหลายประเทศเขาบอกว่าก็มีการออกข้อบังคับมีการออกกฎหมายใหม่ๆนะครับมาใช้จัดเก็บภาษีจากบริษัทเหล่านี้กรมสรรพากรไปเห็นเออก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะครับก็เลยมีการลงนามเพื่อบริหารภาษีระหว่างประเทศกันนอกจากนี้ก็เตรียมจะออกประกาศครับเป็นกรมประกาศกรมสรรพากรในการลดอัตราภาษีหักณที่จ่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับจากเดิมเนี่ยสามก็จะเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสี่ ครับก็จะให้ธนาคารพาณิชย์เป็นตัวกลางในการหักภาษีณที่จ่ายผ่านระบบ e-withholding tax ก็ทำให้ผู้ใช้บริการเองไม่ต้องเก็บหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายแบบกระดาษอีกต่อไปครับเพราะว่าธนาคารเนี่ยพอเขาหักแล้วก็จะส่งข้อมูลให้กับกรมสรรพากรโดยตรงข้อมูลก็จะเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ทำให้กระบวนการคำนวณภาษีการจ่ายภาษีมันจะเร็วขึ้น ตอนนี้บอกว่ามีผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลครับผ่านระบบออนไลน์แล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังส่งแบบธรรมดาอยู่นะครับแบบกระดาษอยู่ปีนี้กรมสรรพากรก็บอกคืนเงินภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไปแล้ว สองจุดแปด ล้านรายครับ สองล้านแปดแสนรายคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเป็นวงเงินประมาณ สามหมื่น ล้านส่วนนิติบุคคลครับกรมสรรพากรก็คืนภาษีไปแล้วกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทด้วยกันครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรายการของทาง TNN ช่อง สิบหก และก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเยอะเลยทีเดียวครับส่วนใครที่ไม่อยากพลาดที่จะติดตามรับชมรายการสดๆนะครับก็สามารถดูได้ผ่านช่องทาง Facebook TNN Live ครับแล้วก็สามารถติดตามผ่านช่องทางอื่นๆได้ด้วยเพียงแค่กดลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ง่ายๆเท่านี้เองครับ